สวัสดีครับผมสวัสดีครับ หนุ่มยโสธรอ่อนฮักครับมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง มาเที่ยววัดนะครับ มากราบสักการะ อันนี้วัดปรง วัดปรงนะครับฉะเชิงเทราพี่น้อง เราอยู่วัดไหนครับ
วัดปรงธรรมารามหรือเปล่า
อืม
นี่ วัดบางปรงธรรม
อ๋ออันนี้ไงครับ
โชติการาม
วัดปรงธรรมการามนะครับ ใหญ่มาก ลานจอดรถไป ตอนแรกเฮาสิไป
เนี่ยเราต้องไปตรงนี้เลยนะคะ
วิหาร
เนี่ย
ที่ไหนครับ
หลวงปู่ ศักดิ์สิทธิ์อู่ทอง หลวงพ่ออู่ทอง เนี่ยอยู่ในวิหารตรงนี้นะคะ
อยู่ครับ นี่เอาดอกไม้อะ อันดับแรกเราก็ต้องบูชาดอกไม้ สวยงามนะครับ ติดกับคลอง ฉะเชิงเทราพี่น้องศักดิ์สิทธิ์มาก ครับ ครับผม อันนี้คือวิหารหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เปิด 8 นาฬิกาถึง 14 โมง
ชื่อ หลวงปู่อู่ทองศักดิ์สิทธิ์
ปะ
สวยงาม
ถอดรองเท้าครับ
ดูด้านในด้านในสวยไหม
ไปครับ
นี่ จุดธูปเทียนครับผม มองกล้องด้วย ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เข้ามา
นี่ดอกไม้พ่ออะ พ่อเอาดอกไม้อันนั้น สาธุแล้วยัง นู่นเขาให้ไปตั้งเทียนตรงนู้นนู่น อ่ะ
ลมแรงมาก
หย่อนลงเลย มันไม่มีรูว่างเหรอ รูลึกๆเออ อ่ะ มาพี่ มาพี่ นี่
ขึ้นครับ
อ่ะ นั่งลง หลวงปู่สวยปะ มา ถ่ายให้ พี่ ไป ทำไมมันเป็นไฟกระพริบกระพริบ ลองกล้องด้วยครับผม
อยู่ข้างใน
นี่ไง
ข้างใน
หยิบภูมาเรื่อยๆดิ หลวงปู่มีนี่ หลวงปู่มี ครบทุกองค์ยัง
สาม สามแผ่น
มีกี่แผ่นนะ
สาม
ไป
เอามานี่
นี่ไง
หมดแล้ว
เอาเหรอ
เธอก็ไป เดินอยู่ข้างในนู่น ทำไมเป็นแสงแบบ
กระพริบกระพริบ
ต้องมาตั้งใหม่อ่ะ อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเราไม่ล็อกอ่ะมันไม่
ล็อกโฟกัสไว้เหรอ
มันล็อกไว้ไง
ไปเดินไปนู่นพี่ นี่ ไป ไปที่
สาธุ
ขอโชคลาภวาสนาด้วยเด้อปูเด้อ สองหรืออะไร ฮะ
ไหนได้อะไร เลข 2
สองใช่ไหม ได้สองใช่ไหม
ใช่
20พี่ดูดิพี่ดูดอกไม้ที่เขาตกแต่งสวยเนาะ
สวยมาก
สวยงาม สวยงามมากจริงๆ
วัดมหาเจดีย์ศรีช บางปรงธรรมโชติการาม ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง นี่คือทางเขาเลยเนี่ย มีองค์พญานาคนะครับ5 เศียร ดูข้างในพี่น้อง
ขึ้นไปข้างบนเลย
เรียกตังค์ไหม
ไม่มีตัง
เหรอก็ไม่มี เหรียญอยู่นี่
คือข้างล่างนี้ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิม วัดท่านสงบมากนะทุกคน
นี่ไงเข้ามาดูพี่น้อง เข้ามาเราก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย มี สวยงาม
แล้วก็ อะไร ประตู ของ พระราหู ถ้าใครแบบ
มีพระพิฆเนศ
ใช่ใช่ ถ้าใครดวงไม่ดีอะไรอะไรเนี่ยมันรอบประตู พระพิฆเนศพระราหูจะดี ก็รอบตรงนี้เดี๋ยวเราไปเดินกันเนี่ยเราต้องไปเดินตรงนี้ก่อน
ไป
พี่ถือดีๆ
อันนี้คือ ทางเดินนะครับ
รอบพระราหู เป็นรอบเลยนะ
กี่รอบ รอบเดียวพอ ประตูพระราหู ครับที่วัดเขาจะมีทางขึ้น2ทางนะครับ
สามซ้าย
ฝั่งนี้เป็นบันไดนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เป็นทางลาดนะครับ ไป เดิน อันนี้เป็นทางลาด
ทางสวรรค์
ป้ายกั้น ชั้น2นะครับ
ชั้นสองนะคะ ก็เดี๋ยวดูรอบๆกันพี่
ขออนุญาต ไปแล้วก็ดูก่อน
อืม หลวงปู่
อันนี้ พระเกจิ
อ่ะทำบุญ
ใส่เลย
พี่เดินไปทางนู้นค่ะ พี่ตากล้อง ไปทางซ้าย ถูกเลยถูก ถูก ใครมา ใครมาวัดนี้จบเลยนะ ที่เดียว
พระเกจิทั่วประเทศไทยนะครับ
อยากอยู่ดีๆ
หลวงปู่แหวนสุจิโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ มีพระเกจิทั่วประเทศไทยครับ ชั้นสองก็ จะมี ทั่วประเทศเลยนะครับ สมจริงมาก หลวงพ่อเหลือ หลวงปู่ทิมนะครับผม อันนี้หลวงปู่ทิมจังหวัดระยอง วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง สาธุสาธุ
หลวงปู่เขียน
หลวงปู่ชา หนองป่าพง จังหวัดอุบลธานี
หลวงปู่มั่น
หลวงปู่ชานะครับ ใครที่
หลวงปู่เหลือ
เป็นนุศิษย์ญานุศิษย์ของหลวงปู่ชานะครับผม จังหวัดอุบล
หลวงปู่ทิม หลวงปู่ซ่า อ่านหลวงปู่ซ่าวัดไหม
แต่ก่อนย่าเคยไป
เดี๋ยวทำบุญตักบาตร หลวงปู่ก่อนเนอะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไปเจอกับ เดี๋ยวไปไหว้ พระหลวงอะไรอะสามพี่น้องอ่ะ
หลวงตามหาบัว
นี่ หลวงตา
พระเกจิทั่วประเทศเลยนะครับ
เช่นตรงกลาง
วัด ปรงนะครับไพสิมามาเบิงนะครับผม
คือเอา กับข้าวได้
ครูบาศรีวิชัย จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ดูนะครับ วัดสะแก
มีของทำทำมาหากิน คือนะ มิเตอร์ กรุงเทพเนี่ยมิเตอร์
หืม
กรุงเทพ
อืม
หลวงพ่อเทพโลกอุดม หลวงพ่อเพิ่ม อ่ะใส่ไหม
ไม่ใส่เลยไม่ใส่เลย
ใส่ หลวงพ่อไปตรงนู้นถึงจะเห็นเลย
ชั้นสอง หลวงพ่อเที่ยงจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงปู่สวง
เดี๋ยวเราไปไหว้ หลวงปู่ สามพี่น้องกันก็คือมีใครบ้าง หลวงปู่
หลวงพ่อโต
โต หลวงพ่อโสธรแล้วก็
หลวง
หลวงปู่บ้านแหลม
โอ้บ้านแหลมนะครับ อันนี้ก็คือ
นี่สามพระองค์นะคะ
สามองค์ครับ
มาไหว้พระกันเถอะ สามกันต่อ นะคะ
ตามป้าย
เราถึงชั้นสามแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ไป
อันดับแรกเราต้องไปไหว้พระสารีริกธาตุก่อน
ข้างบนใช่ไหม
อยู่ชั้นบนนู่น ไปเลยไหม
สวยงามจริงนะพี่น้อง
ถ่ายรอบๆก่อน จุดไคลแม็กซ์เราอยู่ตรงไหนรู้ไหม
จุดไคลแม็กซ์จะอยู่สี่มุม
หลวงพ่อ
ไปแล้วก็ไปไหว้ก่อน
หลวงพ่อทันใจ
ขึ้นไป
ไป
ตามไปครับ
ตามไปเลยตากล้องเดินนำหน้า จะหันถ่ายหลัง
ขึ้นบันไดก่อน นี่ พระสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุใช่ มากราบพระก่อน แต่ปกติแล้วเราต้องมาจุดที่หนึ่งก่อนนะ
อืม
แล้วเราไล่ลงไปเรื่อยๆ
ใช่ ไปบรรยากาศ
คนลงตรงไหนทางนู้น ต้องให้ลงตรงนี้
ตามป้าย เราจะมานี่ก่อนนะครับ หลวงพ่อทำใจ หยก
มันถึง
นี่นะครับ ขอสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะครับหลวงพ่อทันใจ
ใช่ ใช่ใครอยากได้อะไรมาขอหลวงปู่ท่านได้
ใครอยากได้อะไรก็มาขอที่นี่นะ
ใช่
ท่านให้หมดนะครับ
โอ้มีพ่อไหนมาที่มาที่เราเด้อปูเด้อให้มีโชคมีลาภ ไป
บรรยากาศเนาะ วัดอะไรเนี่ย ไกลๆวัดอะไร เธอวัดอะไรนะ มี พระแก้ว หลวงพ่อพระไสยหยก เนาะ
มาคราวนี้นกเยอะมากเลย
เหมือนไม่ค่อยมีคนมาดูแลนะ ต่อไปก็คือพระพุทธสีเหงหยกนะครับผม มาขอพรนำกันพี่น้อง อันนี้พระพุทธชินราชหยกนะครับ วนขวาไม่ใช่เหรอ ตีระฆัง อ้าย วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาทำบุญที่วัด
ปรง
บาง เอ้ย
วัดปรง
วัดปรงบางธรรมโช
ใช่ ฉะเชิงเทราพี่น้อง
จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็คือเป็นวัดที่อาจจะมีมานานแล้วแต่คนไม่ได้มา
ไม่ค่อยมา
ไม่มี
แต่ขอก็ได้ทุกอย่างเนาะ
ได้ ได้ ทุกคนมาขอนะคะ ถ้าสายมูนี้มาขอหลวงพ่อทันใจได้เลย
ครับ
เรา
ลองมา
เราได้มาอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ย ข้างหน้าก็เดินมา
นะคะ ก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะ
ครับผม
มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ